สวัสดีค่ะ พี่เก่งกินโปนะคะ วันนี้พี่มีเคสเล่าเกี่ยวกับถ้ากรณีเราได้รับค่าจ้างที่ไม่ใช่เป็นเงินสดนะคะ รับมาเป็นสินค้าเงี้ยค่ะ เราต้องถือเป็นรายได้หรือเปล่านะคะ เคสนี้ก็เป็นเคสของอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการรับค่าจ้างที่ไม่ได้รับเป็นตัวเงินสดแต่รับเป็นตัวสินค้าแทนนะคะ เนื่องจากว่าอาจารย์ท่านนี้ค่ะ เป็นอาจารย์ที่ทำงานวิจัยนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาสินค้าตัวหนึ่งขึ้นมา ต้องการจะทำเป็นเชิงพาณิชย์แล้วก็ได้มีการไปจ้างโรงงานที่หนึ่งนะคะ ในการทำสินค้าตัวนี้เพื่อจะออกมาขายให้กับประชาชนทั่วไปนะคะ ทีนี้ค่ะอาจารย์ก็มีความกังวลหลาย ๆ เรื่องนะคะพี่ก็ได้อธิบายอาจารย์ในแต่ละขั้นตอนดังนี้นะคะ อันแรกอาจารย์ถามว่าอาจารย์นะคะเอาสินค้าตัวนี้นะคะไปให้ที่โรงงานผลิตให้แล้วโรงงานนะคะก็มีความสนิทสนมกับอาจารย์นะคะเนื่องจากอาจารย์ก็มีการช่วยเหลือโรงงานนี้มาหลายครั้งนะคะโดยที่โรงงานค่ะก็ผลิตสินค้าให้อาจารย์นะคะเป็นล็อตๆโดยที่ไม่คิดค่าผลิตเลยนะคะอาจารย์ก็สอบถามเข้ามานะคะว่าถ้าเกิดอาจารย์นะคะให้ทางโรงงานผลิตสินค้าโดยที่โรงงานไม่คิดค่าจ้างนะคะอาจารย์ต้องรับรู้สินค้าตรงนี้ค่ะเป็นรายได้ของอาจารย์หรือเปล่านะคะพี่เก่งก็เลยถามกลับไปว่าระหว่างอาจารย์กับโรงงานเนี่ยมีเรื่องของการทำงานวิจัยร่วมกันไหมถึงโรงงานถึงได้มีการผลิตสินค้าให้ฟรีเนี่ยนะคะอาจารย์ก็บอกว่ามีการทำงานวิจัยร่วมกันแล้วก็อาจารย์ก็ช่วยเหลือโรงงานหลายๆครั้งนะคะพี่เก่งก็เลยตอบอาจารย์ไปว่าถ้าเคสแบบนี้สินค้าที่เรารับเข้ามาเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องถือเป็นรายได้ของอาจารย์นะคะเพื่อเป็นเรื่องของค่าตอบแทนระหว่างกันนะคะอาจารย์ก็จะเป็นรายได้ของฝั่งบุคคลทีนี้อาจารย์ก็ถามว่าถ้าอาจารย์จะเอาสินค้าตัวนี้ค่ะไปทำธุรกิจโดยที่จะเปิดบริษัทแล้วก็ที่จะเอาสินค้าตัวที่ไปขายนะคะอาจารย์ถามว่าในเรื่องของขั้นตอนการจดบริษัททำยังไงบ้างพี่เก่งก็เล่าให้อาจารย์ฟังว่าก็ต้องเริ่มตั้งแต่การจองชื่อนะคะอาจารย์ต้องมีชื่อบริษัทสักสองสามชื่อทั้งไทยและภาษาอังกฤษเพื่อจะจองเข้าไปในระบบก่อนใช้เวลาประมาณสักวันเดียวนะคะก็จะทราบผลแล้วก็อาจารย์ก็ต้องเตรียมผู้ถือหุ้นสองคนนะคะตอนนี้บริษัทใช้ผู้ถือหุ้นสองคนแล้วก็เตรียมเรื่องของสถานที่ตั้งนะคะวัตถุประสงค์แล้วก็เรื่องทุนจดทะเบียนค่ะว่าจะจดเท่าไหร่นะคะชำระขั้นต่ำกี่เปอร์เซ็นต์นะคะถ้าจะชำระตามกฎหมายก็คือขั้นต่ำที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ค่ะการจดทะเบียนก็มีเรื่องของการจดออนไลน์นะคะซึ่งทางกินโปเองก็ให้บริการจดออนไลน์ทั่วประเทศนะคะทีนี้มาดูเรื่องของคำถามต่อไปของอาจารย์นะคะอาจารย์ก็ถามว่าถ้าเกิดอาจารย์จะเอาสินค้าตัวนี้ค่ะเข้ามาในบริษัทอาจารย์จะทำไงได้บ้างนะคะพี่เก่งก็แนะนำแนวทางไปสามแนวทางนะคะแนวทางแรกก็คือว่าอาจารย์สามารถจะเอาสินค้าตัวนี้ค่ะมาชำระเป็นทุนของบริษัทก็ได้นะคะโดยทางบัญชีก็จะบันทึกสินค้านี้เข้ามานะคะโดยเดบิตสินค้านะคะหรือเดบิตซื้อสินค้าแล้วก็เครดิตทุนนะคะพี่เก่งก็แนะนำให้อาจารย์คุยกับทางโรงงานว่าโรงงานผลิตสินค้าอาจารย์ก็ต้องเปิดเอกสารให้อาจารย์ด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการจ่ายค่าบริการหรือว่าค่าจ้างผลิตกันนะคะเอกสารทางโรงงานก็จะต้องมาเป็นชื่อของอาจารย์แล้วก็ให้อาจารย์เอามาชำระทุนจดทะเบียนตรงนี้นะคะโดยเอกสารก็เป็นชื่อของอาจารย์เป็นคนผู้ซื้อนะคะแต่ว่าวิธีที่สองนะคะอาจารย์สามารถที่จะให้บริษัทนะคะซื้อสินค้าตัวนี้จากอาจารย์มาก็ได้นะคะก็โดยที่อาจารย์ก็ชำระทุนจดทะเบียนเข้ามาก่อนอาจารย์ก็เห็นว่าอาจารย์จะชำระขั้นต่ำที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจารย์ก็จะเอาเงินสดนะคะมาชำระทุนที่ สองแสนห้าหมื่น ก่อนเงินก็เข้าบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็ค่อยเอาเงินตรงนี้ค่ะไปซื้อสินค้าของอาจารย์เองเข้ามาในนามของบริษัท อันนี้ค่ะก็จะเป็นการบันทึกบัญชีอีกแบบนึงโดยเดบิตสินค้าหรือเดบิตซื้อนะคะแล้วก็เครดิตเงินสดออกไปนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีที่สอง วิธีที่สามนะคะ อาจารย์อาจจะให้ทางโรงงานที่ผลิตสินค้านะคะเปิดบิลในชื่อของบริษัทเข้ามาเลยนะคะ ถ้าเคสนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นการรับสินค้าโดยที่เราไม่ได้จ่ายค่าซื้อสินค้าก็คือไม่มีเงินออกไปนะคะ ก็เป็นการได้ของมาโดยที่ฟรีนะคะ ก็จะต้องบันทึกบัญชีอีกแบบนึงนะคะ ก็โดยเดบิตซื้อสินค้าหรือว่าเดบิตสินค้านะคะ แล้วก็เดบิตภาษีซื้อนะคะ ถ้าเกิดภาษีซื้อแบบกลับถูกต้องก็ใช้ภาษีซื้อได้ แล้วก็บัญชีด้านเครดิตก็จะลงเป็นรายได้จากการสนับสนุนนะคะ ซึ่งเป็นรายได้ที่ต้องไปเสียภาษีนิติบุคคลตอนสิ้นปีด้วยนะคะ แล้วอาจารย์ก็สามารถจะเอาสต็อกตรงนี้ค่ะไปขายได้ พอขายได้ก็ต้องเปิดใบกำกับภาษีขายนะคะ ส่วนต้นทุนก็จะเป็นต้นทุนที่เราขายสินค้าออกไปก็จะเป็นการบันทึกบัญชีที่รับรู้เรื่องต้นทุนในลำดับต่อไปนะคะอันนี้ก็ทำให้ process เรื่องของการทำบัญชีเรื่องของภาษีถูกต้องนะคะคือพี่เก่งแนะนำอาจารย์ไปทั้งสามวิธีเลยค่ะอาจารย์ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะว่าจะเลือกออกเป็น way ไหนนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าทั้งสามวิธีที่อาจารย์สอบถามเข้ามาเนี่ยนะคะพี่เก่งแนะนำไปเนี่ยในเรื่องของเอกสารบัญชีในเรื่องของการบันทึกบัญชีค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันด้วยนะคะพี่เก่งเลยอยากจะแนะนำน้องๆนะคะที่ทำธุรกิจใหม่ๆนะคะว่าจะต้องดูเรื่องของเอกสารการบันทึกบัญชีให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ถ้าตรงไหนสงสัยก็สอบถามนักบัญชีได้ ก็ควรจะใช้บริการสำนักบัญชีที่มีคุณภาพมีความรู้นะคะ เพราะว่าการแก้ไขงานเนี่ยค่อนข้างจะยาก ถ้าเกิดเราไม่ได้มีการสื่อสารกับนักบัญชีให้เข้าใจ แล้วก็แนะนำให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเราไปแก้ไขเอกสารหรือว่าแก้เรื่องของความถูกต้องของเรื่องราวในอดีตนะคะ มันก็จะทำให้เสียเวลาแล้วก็ทำให้เราต้องใช้พลังงานในการแก้ไขข้อมูลมากขึ้นนะคะ ก่อนจบพี่เก่งฝาก service ของทางกลุ่มกรีนโปรไว้นิดนึงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทนะคะ จดเปลี่ยนแปลงตอนนี้เรารับบริการทั่วประเทศจดแบบออนไลน์ได้แล้วนะคะ แล้วก็น้องๆสามารถจะใช้บริการกรีนโปรได้ทุกจังหวัดเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของงานทำบัญชีงานสอบบัญชีนะคะ งานวางแผนภาษีงาน อี อาร์ พี แล้วก็ อาร์ พี เราก็ยังมีครบถ้วนนะคะ เก่งก็ฝาก service ของกรีนโปรไว้ด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้พี่เก่งขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำที่ต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ